วันนี้นะคะหลังจากที่จบภารกิจการทำงานนะคะ ก็เลยหิวข้าวจังเลยนะคะ ก็เลยแวะร้านนี้เลยค่ะ ไอดินกลิ่นครกนะคะ ไม่บอกก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะแวะมาทานอะไรค่ะ เข้ามาในร้านนะคะ บรรยากาศสะอาดสะอ้านน่านั่งมากๆเลย ร้านนี้นะคะเขาก็จะมีให้เลือกมากมายหลากหลาย ก็จะมีเป็นบุฟเฟ่จุ่มแซบด้วยนะคะ แล้วก็จะมีประเภทน้ำเงี้ยวข้าวซอยต่างๆ อาหารเหนือนะคะ แต่วันนี้สายรุ้งจะแวะมาทานประเภทส้มตำค่ะ วันนี้ก็เลยเอาเมนูมาเปิดดูก่อนนะคะ เลือกดูก่อนว่าจะทานเป็นอะไรดีนะวันนี้แต่รู้แล้วล่ะค่ะว่าคิดไว้ในใจแล้วล่ะค่ะว่าจะทานอะไรดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่เขาเอามาให้เลือกนะคะโอ้ยเยอะแยะละลานตามากมายเลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะได้เป็นประเภทปีกไก่ทอดน้ำปลาไปแล้วค่ะหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็จะเป็นต้มแซ่บหมูนุ่มค่ะ ก็จะเอามาซดน้ำร้อนๆนะคะ แล้วก็สั่งข้าวเหนียวมาด้วยแหละ แล้วก็จะเป็นตำปูม้าสดนะคะ เป็นตำปูม้าที่แบบว่าไม่เผ็ดนะคะ จะสั่งเขาว่าขอไม่เผ็ดแล้วกันนะ เพราะว่าไม่อยากจะทานเผ็ดมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อปูม้าที่มานะคะ เนื้อแน่นๆเลย ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นลาบทอดนะคะ ก็ไม่รู้นะคะว่ามีใครเคยทานเมนูนี้บ้างไหมนะคะ ก็ถือว่าร้านนี้อร่อยนะคะ ผ่านค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ